สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคามอไซค์นะคะ เอาไว้ใช้กันแดดกันฝนกันสบายๆค่ะทุกท่าน Mitsubishi LANCER หนึ่งจุดหก GLX นะคะ เป็น Mitsu CEDIA ค่ะ ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุก เครื่องเงียบกริบวิ่งทางไกลได้ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีเสียงดังค่ะ ภายในสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มกรองแสง ติดใหม่รอบคัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีสันนะคะ พร้อมมีชุดแต่งรอบคันด้วยค่ะทุกท่าน แม็กสวยยางดี พร้อมใช้พร้อมขับ ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาตัดเงินสดนะคะ รถเก๋งราคามอไซค์นะคะ ภาษีไม่ขาดเอกสารครบพร้อมโอน สนใจสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูตัวจริงนะคะ ติดต่อทักหาผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดกันล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับไปตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนกันด้วย เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ